ครับพ่อหลวงตอนเช้านี้นะครับน้ำเห็นว่ามันมีขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับถึงตอนเช้านี้นะครับก็ขึ้นมาประมาณสัก3
ครับ
เซนได้นะครับ
อืม
น้ำค่อนข้างจะอยู่ตัวนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ค่อนข้างจะอุ่นใจนิดหน่อยนะครับตอนนี้ครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้คือฝน เช้านี้ฝนตกลงมานิดหน่อย
เมื่อคืนนะครับทั้งคืนเหมือนกันนะครับตอนหน้าทั้งคืนครับเมื่อคืนครับหนักด้วยนะครับ
มาตกทั้งคืนนะ ครับ
ตอนเช้านี่เพิ่งจะหยุดนะครับก็หวั่นว่าน้ำจะทะลักมาอีกนะครับตอนนี้
อืม ตอนนี้คือน้ำนี่มาจากที่ไหนฮะที่ไหลเข้ามา
ตอนนี้ที่เมื่อวานที่มาเยอะก็คือมาจากแม่น้ำลาวแต่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังของแม่น้ำพะเยาครับกวนพะเยาเขา ปล่อยลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
อ๋อ แม่น้ำอิงเนี่ยนะ
ครับแม่น้ำอิงครับของจากวัดพะเยาครับ
ครับ
ครับผม
เพราะทางนู้นด้วยฝนยังตกอยู่ใช่ไหม
ทางนู้นฝนยังตกครับวิกฤตเหมือนกันครับ
ครับ
ของเรานี่เป็นแม่น้ำอิงที่รองรับจากกวนพะเยา
ตรงนี้นี่หมู่อะไรนะพ่อหลวง
อ้าวหมู่2ครับตำบลเวียงอำเภอจังหวัดเชียงรายครับบ้านตั้งข้าวครับบ้านตั้งข้าวหมู่ที่2ครับ
ครับ แล้วในพื้นที่นี่ตอนนี้นี่คือได้รับผลกระทบกี่หลังคาเรือนฮะของพ่อหลวง
ประมาณ470หลังคาเรือนเลย
ครับ
ค่อนข้างจะ 100% ครับตอนนี้ผลกระทบ
อืมครับคาดว่ามันจะลดลงไปอีกไหมถ้าเกิดฝนไม่ตก
มาดูของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเราได้ปรึกษากันเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ เป็นเดือนนะครับตอนนี้เราคาดคะเนไว้ครับเพราะแม่น้ำโขงก็หนุนขึ้นมานะครับการระบายน้ำสู่น้ำโขงลำบากมาก
อืม ครับ ชาวบ้านตอนนี้เขาเดือดร้อนเรื่องอะไรมากที่สุดฮะ
ส่วนมากตอนนี้ก็คืออาหารนะครับเขาออกมาไม่ได้ครับดูนะครับสภาพ บางที่ก็2
อืม
เมตร 2 เมตรครึ่งนะครับเราต้องใช้ เสบียงคือในการรับส่งอาหารเข้าไปในบ้านเลยนะครับตอนนี้แล้วสำคัญที่สุดตอนนี้ครับ พวกสัตว์แมลงอะไรพวกนี้ครับอยากได้ครับอยากได้พวกยาแก้แพ้บ้างอะไรบ้าง
เริ่ม อืมครับ
แล้วก็น้ำกัดเท้าพวกนี้ครับส่วนมากครับเริ่มนะครับ
ครับครับ ครับ
จะมีผลกระทบตอนนี้นะครับ
ครับอันนี้คือหมู่ที่สอง
ครับหมู่ที่2 ครับ
ตำบลเวียงเนาะ
ครับครับ
ครับ โอเค
เนี่ย
ไปเถิงเจ้าเถิงเก้าอี้
อ๋อบ้านอยู่ตรงไหนฮะ
บ้านอยู่ในนี่เจ้า
คือน้ำมันไม่ลดเลยใช่ไหม
เจ้าหน้ามารถเจ้า
มันอยู่มาได้แล้วนะ
อืม
เข้าบ้านเต็มหมดแล้วเจ้า
ไม่รู้แล้ว
เมื่อวานเข้าขึ้นมาขนาดไหนฮะ
เมื่อวานน่ะแค่นี้
อ๋อ
แต่คืนนี้มันก็บอกขึ้นนักนะ มันขึ้นตะวันนั่นนะ แต่วันนี้ก็ปออันนี้พองละ แต่คืนนี้นอนบนพื้น
ฮะ
คืนนี้นอนบนพื้นนี่ กางเกงยุงก็มีค่ะ
ยุงเป็นมีพวกแมลงพวกอะไรเยอะไหม
มีเจ้า
มีเจ้ามีแหวแมงป่องแมงอย่างมีหมดทุกอย่างแล้วเจ้า
ปองแมงเว้า
อืม พวกสัตว์มีพิษอะนะ
เจ้า
คือตอนนี้นี่คือต้องการอะไรไหม พวกน้ำกัดเท้าไหม
ต้องการยัง
ต้องการเจ้า
เนาะ
เข้า อาหาร
เป็นยาเหรอ
ยา
ยา
ยารักษาโรคเนาะ
เจ้า
มีเป็นไข้เป็นอะไรกันไหม
ไข้เป็นไข้บ่มีเจ้า
ไข้แต่บ่มีเจ้า แต่ว่า
แต่ว่าเขาว่าเอายาแก้ไข้อย่างไว้กันไว้มีเยอะเจ้า ถ้ามีนะ
ครับ
อันนั้นรถมา ไปรถมาละ ดูดิ
จะเข้าตรงไหน จะเข้าไหน เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์แป๊บเดียว
เดี๋ยวรถขวานจะมาเนี่ย
เช็คดีๆ อีน้องตัวไหน
น้ำใส่น้ำอยู่นี่ ใส่น้ำอยู่นี่
หิวน้ำก็กินน้ำก่อนเด้อ กินน้ำก่อน เราลงมาช่วยแก้ไขให้พี่น้องประชาชนด่วนครับ เดือดร้อนกันหนักเนาะ อำเภอเทิงเราครับ ฝากถึงรัฐบาลด้วยนะครับ กำลังจัดตำแหน่งยังไม่ลงตัว <laughs> ชาวบ้านก็รออยู่นะครับเนาะ ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับ ครับ รีบลงมาช่วยเหลือชาวบ้านก่อนครับ
อย่ามัวมาแต่แย่ง
<laughs> ครับ ขอบคุณมากครับ